ทุกคนวันนี้เราจะ พาทุกคนมาเล่น Roblox นะนี่ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราแล้วนะ เรา เราเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วเขาก็เริ่มเกมกันแล้ว ตอนนี้ เหลืออีกหนึ่งนาที ตอนตอนนี้คนหากำลัง หาอยู่ มาดูกันว่าคนหาจะหา เจอได้กี่คน ถ้าสมมุติเราได้เป็นคนหา เราจะ เราจะหาได้นิดหน่อยเอง แต่บางครั้งก็เยอะนิดนึงนะ ถ้าเราได้เป็นคนแอบ คนคนหาบางครั้งก็จะหาแล้วเจอ บางครั้งก็จะหาแล้วไม่เจอ นี่มาดูกัน นี่ ตอนนี้เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยว่าเราชื่ออะไร เราชื่อไอด้า คน แต่นี้เรายังเป็นเด็กอยู่ทุกคน คอมเมนต์หาเราไม่ได้นะ นี่ไงคนหาหาเจอแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าคนหาหาเจอ กี่คนแล้ว เจอแล้วเจอแล้วคนหา หาได้แปดคนแล้ว ตอนนี้เหลืออีกสองคน มาดูซิว่าคนหาจะหาได้ไหมอีกสองคน นี่มาดูกันมาดูกัน ตอนนี้ คนหาก็กำลังมาหาอยู่ ทุกคนแอบให้เนียนกระลาเดี๋ยวคนหาจะไปหาแล้วนะ นี่ตรงนี้ ไม่มีใครเลย อุ้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว นี่ตอนนี้ก็กำลังเลือกด่านอยู่ จะได้ด่าน โอ้เราไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นคนหาไหม อุ้ยเราไม่ได้เป็นคนหา นี่นี่นี่ อุ้ยต้องรีบไปแอบ นี่ตอนนี้เรากำลังไปแอบ ให้ทุกคนทายว่าเราจะไปแอบที่ไหน นี่เราจะไปแอบ อยู่ ตรง อุ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลา นี่ทุกคนเราตอนนี้เราแอบไม่ทัน หาแล้ว ตอนนี้คนหาไปตรงนั้น นี่ตอนนี้เรากำลัง หาทาง นี่ตอนนี้เรา มาแล้ว ขอให้คนหาเราไปเจอเธอ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนหาอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้เราดูคนหา อุ้ยคนหา ตอนนี้ คือคนหา ไม่เห็น เพื่อนคนนี้จริงๆเหรอนะ เนี่ย อุ้ยเหมือนเขาจะเดินไปแตะเลย นี่ไงนี่ไง อ๋อใช่เขาจะเดินไปแตะ ตอนนั้นตอนนี้ เราก็แอบอยู่ อยู่ไกลเขานะ ไกลเขาอยู่ ไม่รู้ว่าคนหาจะหาเราเจอไหม เหลืออีกหกคนเอง แล้วคุณหาทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้คนหาไม่เห็นใครเลย เหมือนว่าคนหาเราจะไม่ เอ้ย เหมือนว่าคนหาจะไม่เห็นเรานะ ตอนนี้คนหาไม่เห็นเรา อุ้ยคนหา เดินมาตรงนี้ ใกล้ตรงที่เราแอบมาก แต่เราเปลี่ยนที่แอบแล้ว นี่คนหาเราไม่เจอ เพราะเราเปลี่ยนที่แอบไงล่ะ อุ้ยอุ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน โอเค ทุกคนวันนี้ ทุกคนว่าเราเสียงแหบไหม เพราะเราเจ็บคอ แล้วก็เลยเสียงแหบ เสียงแหบนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าเสียงแหบจริงไหม หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ เย้ชนะ จะได้ด่าน ด่าน ด่าน เย้ เราชอบด่านนี้ มาดูกันว่าครั้งนี้ใครจะได้เป็นคน หา เย้ ตกตกตก นี่ เราไม่ได้จะไปแอบในโต๊ะสนุกนะ เราจะไปแอบ สิบ เก้า นี่ไปดูคนแอบกัน ตอนนี้คนแอบก็ไม่ได้อยู่ใกล้เรานะ เราว่าเราไม่เปลี่ยนที่แอบหรอก อุ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนคนแอบไปไปแต่เลยไปแต่เลย อุ้ยเพื่อนบ๊ายบายคนแอบ บาย อุ้ยคนแอบแตะเพื่อนไม่ได้ คนแอบสู้สู้ อุ้ยถ้าเรามาแอบในโต๊ะสนุกนะ คนหาหาเราเจอแน่เลย แต่ดีนะเราไม่เข้ามาแอบ ถ้าเราเข้ามาแอบคนหาก็คงหาเจอ อุ้ยคน คนหา ออกไม่ได้ <coughs> อุ้ยเพื่อน โอเคแต่เรียบร้อย คนหาออกไม่ได้ เป็นยังไงทางออก มาดูซิว่าคนหาจะหาเราเจอไหม วิคนหาอยู่ไกลเราอยู่นิดนึง อย่างว่าคนหาจะหาเราไม่เจอนะ ตอนนี้ คนหา ก็ เริ่มอยู่ใกล้เราหน่อยนะ อยู่ใกล้ เรา อุ้ยค้นหาแตะไปแล้ว ตอนนี้ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า อุ้ยนับไม่ทัน แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกคนตอนนี้เสร็จ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย เราเล่นแค่นี้แหละ ไม่รู้ว่ากี่ตา บาย